ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมต้นพันธุ์อโวคาโดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นสายพันธุ์บูธ7นะครับ สายพันธุ์นี้จะโตเร็วกว่าเพื่อนนะครับ ต้น ตรงหน้านี้ก็อายุได้ประมาณ 6 ปีกว่านะครับ โตเร็วนะครับทนอากาศร้อนนะครับ สายพันธุ์นี้ก็จะเป็นลูกกลมนะครับในลูกเขียวนะครับอันนี้ก็ยังไม่แก่นะครับ น้ำหนัก มากสุดก็ประมาณสัก600 กรัมนะครับ นี่ก็รสอร่อยนะครับอะโวคาโดบูธ7นะครับ ปีนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ลูกก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ความสมบูรณ์ของลูกก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ อะโวคาโดบูธ7นะครับ สายพันธุ์นี้ก็ปลูกได้ทุกภาคของไทยนะครับ เป็นสายพันธุ์การค้าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ตลาดต้องการนะครับ ก็ เขาจะสุกหรือจะแก่ช่วงประมาณกันยายนเป็นต้นไปนะครับ อะโวคาโดบูธ7นะครับ ที่ไร่ประณิตานะครับ ไร่ประณิตานี่ก็อยู่สกลนครนะครับ อากาศร้อน 40 องศานะครับสายพันธุ์นี้ก็อยู่ได้นะครับสอบถามข้อมูลก็ทักมาที่เพจไร่ประณิตาได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับติดตามรับชมนะครับและอุดหนุนต้นพันธุ์ครับสวัสดีครับ